มีอะไรเยอะ ฮะ เฮ้ย จะเถอะ เฮ้ย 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 ใหญ่เหรอ เนื้อพาสุรีบอย เฮ้
<laughs>
นะ
สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับเราสุขที่บ้านนะครับ วันนี้เราห่างหายไปนานเนาะวันนี้เราจะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะวันนี้ มากันหลายๆคนครับอยู่ข้างหลังนะครับ เรากำลังจะมาขุดปลาไหลกันครับ มาติดตามได้ครับ เริ่มเลยครับตอนนี้ ทำอะไรอยู่ครับพี่ <laughs> นี่กำลังถ่ายน้ำอยู่ครับ กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
นึกตัว
ตอนนี้กำลังถ่ายน้ำอยู่ครับเพื่อที่ จะเห็น ปลาไหลได้ง่ายครับ ที่ได้หรอนี้เนาะ
พอเท่านี้
โอเค ใครชนะ ที่เรารู้เลยนะ <laughs> ใส่ปะ
บับ
ใส่เลย ใส่ละใส่ เรามาหากับผู้เชี่ยวชาญครับเคยออก อะไรนะ เคยออกช่องหนึ่งนะครับ เคยออกช่องตัวละนั่นน่ะ แล้วบน สะสมให้ได้
โอ้โหแล้ว
พี่เขาบอกว่ามัน ลงไปในโคลนนะครับโคลนข้างล่างนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของเราครับ
มือตัวโรนี่
ยังไม่มีสักตัวครับตอนนี้
ดูว่าเรื่องนั้นนี่บุ้ย
พอ <laughs> ตอนนี้ ได้หรือยัง
โอ้พี่
โอ้พี่แหละ
ตอนนี้ก็เจอแล้วครับ
โอเค
ถือว่าค่อยแข็ง
ดูอย่า
ดูเลย
วิ่งขึ้นเถอะ กำลังจะ คันนาอยู่ครับตอนนี้ครับ <laughs>
เฮ้ยที่รถได้ไป ดูตรงมา
โอ้ได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้ว
กว่าจะ ได้มาหนึ่งตัวครับดูสภาพครับ <laughs> กองเชียร์เยอะอยู่ครับตอนนี้ โอเคครับได้มาหนึ่งตัวแล้ว
ได้ละ
ได้มาหนึ่งตัวแล้วเจ้าน่ะ
ได้ละ ตัวใหญ่ด้วยนะ บ่หาสักตัวไหนอีก แฮกล้านะคักล้านะทุกบ่เว้ย
ใส่กระเป๋าครับ โอ้ ขาดเลยครับตัวนี้ครับ ที่ ผู้เชี่ยวชาญของเราได้มา <laughs> ได้มาอีกตัวแล้วเนาะนี่ตัวที่สอง เป็นกิจกรรมสนุกสนานหน่อยพี่ อันนี้ลุกมาจากกรุงเทพนะครับ <laughs> ผ่อนคลายช่วง ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ก็มาผ่อนคลายกันมา ทำกิจกรรมสนุกสนานเล่นๆกันนะครับ ที่บนดอยเนาะ ตอนนี้ก็ได้กันคนละตัวสองตัวแล้วตัวผมเองก็ได้มาหนึ่งตัวนะ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตัวโคตรใหญ่ครับน้องๆดูดิครับ
โคตรใหญ่
ใหญ่เหลือเกินอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ถือเวลาที่เราต้องฆ่าเขานะ
คุ้มค่าครับ ใหญ่เหลือเกินครับตอนนี้ พี่กะ โอเค โอเค ตัวนี้ได้มาอีกตัวแล้ว ขนาดเท่าแขนครับตัวนี้ พี่ของเราครับได้มาอีกตัวนึง มาใส่กระเป๋าเลยเฮ้ย ว้าวสองตัวแล้ว เราเธอไปกว่า
นานไหม
Nó cái này cha nó luôn này, điệu này điệu. Nó.
ยังเลย
โอเคเรียบร้อยอยู่
สรุปไม่ได้ครับ
มันขี้แล้วมันสมันเลย <laughs> ตั้งใจใจ โอ้ไม่งาน หลบหลบ
นี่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 กระโดดได้
เท่เลย
สู้
มาปลาเนี่ยรักเชื่อแล้ว
เอาไปแข็ง เอาไปโป้ย นี่นี่ไป
ไม่เดือดเลย ใช่
ตีให้ตายครับ
เฮ้ยเบอร์แล้ว เดี๋ยวเราจะที่ว่าแกตีแล้วอยู่เลยบ่
แล้วก็ส่วนแม่ตีแล้วแล้วคุณสาย นี่นี่นี่
เฮ้ยโดนมาเทเดเทเด เฮ้ย
นี่
เลยเหรอเฮ้ย
นี่
ฮะ
ไม่ใช่นี่
ฮะ
ไม่ใช่นี่
นี่ไม่ใช่
วอร์ม
ถึงแล้วหรือเปล่า
อันตรายครับตัวนี้ ล่าดูไปใช่ไหม
แต่ไม่น่าจะดู
เห็นลูกมาไหม
นี่ถึงแล้วหลับไปหรือ
อ่า ว่าพอดีว่า
มีอะไรเยอะ ฮะ จะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใหญ่เหรอ
ชุกเลยชุกเลยมาเลย
เนื้อฟาสุรีบอย
เฮ้
เฮ้
เนื้อดีป่ะ
นะ
ที่นี่จีน่ะ
ที่นี่ยอ
เล่นเล่นยอมทุกว่าปูเลย
แบบเปร่าก็มึงหน่อยฮะ
ติ้งเหีย
เฮ้ยฉันบดเที่ยบ้าเลย
ยาวประมาณ2 ศอกนะ <laughs> ศอกเดียว
What?
ทีละเท่าเนาะ วัด
La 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 la.
นี่สรุป
ทีละเลยดิ
โอ้วันนี้
เนี่ยทีละนะ
ตัวใหญ่สุดตัวนี้
เดี๋ยวนี้เวลานะ
<laughs> ไอ้แต่นี่คลิปละ โอ้แต่ว่าคลิปละ เยอะเหมือนกันครับโอ้แต่นี้ก็ได้
นี่ละลิงสักคนนี้เลย
รอพัดดูแล้วล่ะ ฮะ
เริ่มนี้ ดุย
ที่เมียมกดดูอะไรอ่ะอ๋อนี่มั้ง
โบย
เจ้าหน่อยพูดอะไรพูดล่ะ
เนี่ยตอนนี้
อะไร
เชฟมันหน่อย
เดี๋ยวไปเบ็ดเช็ด
ก็ลอยไป มาแล้วเมีย
เดี๋ยวตื้อเลยอ่ะกว่าดอที่
ตื้อวะ
ตื้อละตื้อพัดท่อมาท่อดอกละจ้าดอกมั้ง
ตื่นมือละ
ตื้อตื้อ
ตื่นแล้วใช่ไหม
ตื่นมือ
โอเคครับวันนี้ เราก็ได้กันอย่างที่เห็นนะครับปลาไหลครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยเนาะ <laughs> หวังว่าเราจะได้พบกันในโอกาสดีๆโอกาสต่อไปเนาะ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็ไม่ใหญ่มากครับพี่น้อง โอเคครับ
วันนี้แขกของเราที่กรุงเทพครับกำลังห่อ <laughs> ของฝากครับอุ้นอะไรเทนบุญอะไร
น่าจะอยู่อ่ะ
ห่อเรียบร้อยครับ ใหญ่มากครับห่อ ไม่พอครับ <laughs> โอเคครับ ก็ฝากช่องด้วยครับพี่ สุขที่บ้าน
สุขที่บ้านขอฝากช่องด้วยนะครับติดตามดูได้ครับ
ครับ วันนี้ก็พบกันเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย